เย็นนานหรือยังครับ
คะ
มันไม่เย็นนานหรือยัง
มันไม่ค่อยได้ใช้ด้วยอ่ะ พอดีมาให้ช่างเช็คแอร์ เอ๊ะช่างอยู่อ่ะ นี่
น้ำยามันไม่มีเลยครับ น่าจะมีที่รั่ว
เห็นช่างคนนั้นก็บอกว่ามันรั่ว
ใช่ครับ
เอามาอาทิตย์ก่อนน่ะ
อ๋อ มันรั่ว
ช่างก็ต้องรื้อดูนะคะ รื้อดูด้านหน้าว่าทำไมแอร์ไม่เย็น พี่น้องเอ้ย อยู่ๆก็หาเรื่องเสียเงินอีกฉัน ช่างก็จะรื้อดูว่าเอ่อแอร์นะ ว่ามันจะรั่วเยอะรั่วน้อยหรือจะเปลี่ยนหรือจะอะไรยังไง ใช้เวลาเป็นวันวะซ่านพี่น้อง หาเรื่องเสียเงินอีกแล้ว นี่แหละเมื่อก่อนน่ะ ที่ว่าทำไมฉันชอบเปลี่ยนรถไม่ ฉันจะใช้รถอยู่ประมาณไม่เกินห้าปีนะคะ เต็มที่ก็คือห้าปีเมื่อก่อน แต่ทุกวันเนี้ยเงินไร่หรอพี่น้องเอ้ยมันเปลี่ยนไม่ได้มันก็ต้องใช้แล้วทีนี้ พอมันอายุมากขึ้นใช่ไหมรถมันก็ต้องมีการเป็นนู่นเป็นนี่นะคะ เออเนาะ นี่แหละชีวิตของฉันต้องมาลำบากอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ ต้องแกะต้องแงะออกทีละอย่างเลยอะ โยโย่เนี่ยรถฉันต้องมาโดนรื้อ <laughs> นะเราก็โอ้พี่น้องเอ้ยนะ คือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไง เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้รถเราจะใช้อยู่ภายในห้าปีนะสี่หรือห้าปีก็จะเปลี่ยนแต่ทีนี้คันเนี้ยอะทำไมใช้นานนะบ่มีเงินซื้อใหม่พี่น้อง ตกมายุคนี้ทำมาหากินยาก ต้องใช้ไปแต่ก็ต้องดูแลเขาไปด้วยนะคะ นี่แหละเป็นอะไรที่ เราต้อง เตรียมอะไรสำรองหลายๆอย่างนะคะ รายจ่ายนู่นนี่นั่นสารพัดนะคะ ต้องต้องรื้อยกเซตออกเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไม่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นนะเรา <laughs> ในการใช้รถ ก่อนหน้านั้นก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ อืม ดูสิพี่น้อง ในการใช้จ่ายนะคะ แต่เราก็ต้องดูแลแหละ เพราะว่าข้อยจะเป็นคนที่ว่า เอ่อ ดูแลรถอยู่แล้วอะ แต่ว่ามันถึงจังหวะเวลาจริงๆเนาะ งานใหญ่ หนูกัดสายนั้นอีกพี่น้องเอ้ย ดู ตรงนู้นนะ เออ ช่างว่าหนูกัดก็จะ คิดดูว่าหนูมันเข้าพี่น้อง เนี่ยมันกัดแต่พี่น้อง จะต้องเขาก็ต้องเปลี่ยนอีก พี่น้องไม่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นนะว่าภายในรถนะ พูดถึงว่างานซ่อมงานช่างนะ ไม่เก่งไม่เจ๋งจริงเนาะ ก็จะ <laughs> ก็ยังว่าแหละเนาะอ่าอาชีพการงานนะอย่างเรานี่งงมึนตึ๊บเลยพี่น้อง แต่ดูสิ โอ้โห ระบบเขานะคะ กว่าจะมาเป็นคันๆให้เราได้ขับได้ ใช้งานเนี่ยดูดิ อืม บอกตรงเลยว่า เป็นช่างที่ฝีมือยอดเยี่ยมนี่ก็ต้อง หนึ่งอะนะพรสวรรค์พรแสวงของเขานะคะ อันนี้ก็ขอชื่นชมอะเนาะ อย่างเราเห็นรื้อออกมางี้โห งงเลยแหละดูดิ เห็นว่าเป็นหม้อน้ำแอร์พี่น้องแต่อยู่ตรงนู้นเนี่ย คันคันหนึ่งอะระบบเนาะดูดิ อย่างเราดูอย่างเงี้ยเรายังงงเลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกด้วยซ้ำนะคะ โอ้โห นี่ไงรอยหนูมันไต่อ่ะ เนี่ยเป็นรอยเท้าอยู่เลยอ่ะ คิดว่านะ เนี่ยเพราะว่ามันไปกัดตรงสายตรงนู้นอ่ะ งานช่างงานซ่อมเขานะ เขาก็ต้องรู้ทุกจุด <laughs> เป็นเราอะงง เพิ่งเห็นภายในครั้งแรกเลยนะ มีแต่ขับ มีแต่ขี่ มีแต่ใช้ <laughs> ดูดูอันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่ารอยหนูมันแทะอ่ะพี่น้อง คิดว่า ตัวแอร์ที่อยู่ในรถนะคะ ที่ทำความเย็นให้รถเรา ช่างเพิ่นก็เอาเรือออกมาแล้วนะคะ จะตรวจว่ามันรั่วเยอะรั่วอะไรขนาดไหน นี่พี่น้องเอ้ยไผบ่เคยเห็นกับเบิ่งเอารถนี่ข้อยก็บ่เคยเห็นครั้งแรกอีหลีล่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อยหนูกัดเข้าไปอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง นะคะ ช่างก็สิเบิ่งเด้บัดนี้ เป็นอ่า แอร์เนาะค่ะเนาะ ที่ทำความเย็น ถ้าถ้ารั่วก็คือเปลี่ยนอย่างเดียวอะพี่น้อง ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ยจะบอกให้เด้อพี่น้องเอ๋ย แต่ละคันนะรื้อออกมาก็ประมาณนี้เนาะก็คือดูเอาพี่น้อง ช่างก็เก่งนะจำได้ทุกที่นะ แต่เราก็ยอมรับฝีมือเนาะ
ว่าเอ๊ะมีสูงนี่หว่าก็เลยโทร
อันใหม่
ได้ครับ
นี่ตัวใหม่มาแล้ว อันนี้คือตัวเก่า ประกอบเข้าแล้ว ใกล้แล้วเรา ช่างก็จะอยู่ตรงข้ามกับ วัดโคกตายอนะคะ ถนนหลักสายเอเชียเรานี่แหละ จ้า เป็นหนึ่งชัยออโต้แอร์นะคะ ในขณะที่รอก็ย่างเล่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้องนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟน้องเราอยู่นั่นก็มีนะคะอยู่ไกลๆพี่น้องมาก็ได้เล่น <laughs> ขึ้นไปทางพุ่นก็จะไปทางเพชรบูรณ์นะพี่น้อง ทางนี้ก็เข้ากรุงเทพนะคะ ช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะ รถก็จะหลายเป็นพิเศษแล้วมื้อนี้ก็แม่นวันศุกร์นะคะ เป็นถนนหลักนะคะ สายหลัก สายเอเชีย ขึ้นเหนือเข้ากรุงเทพนะคะ ภาคกลางนะคะ ไงก็ประกอบเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะคะ ก็เช็คตรงนี้ดู สุดท้ายท้ายสุดก็จะเป็นการจ่ายเงิน <laughs> เขาเรียกว่าเสียค่าบริการไปว่าซั่น <laughs> ในการดูแลรถนะพี่น้อง